สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมทุกท่าน ที่ติดตามรับชมข่าวท้องถิ่นศรีสะเกษ ทั้งในเขตอำเภอเมืองศรีสะเกษและอำเภอกันทรลักษ์ และคุณผู้ชมสามารถติดตามรับชมได้ทางช่อง 45 CZ News ภาคอีสาน HD จานดาวเทียม IPM หรือจานสีส้ม ข่าวท้องถิ่นประจำวันนี้พบกับดิฉัน Lakkhana Kongkaew ค่ะ และนายอำเภอกันทรลักษ์เปิดงานประเพณีบุญบั้งไฟ องค์การบริหารส่วนตำบลบึงมะลู ประจำปี 2568 ค่ะ ผู้สื่อข่าวรายงานข่าวว่าที่สนามโรงเรียนบ้านโนนแสนคำ บ้านหนองศาลา หมู่ 8 ตำบลบึงมะลู อำเภอกันทรลักษ์ จังหวัดศรีสะเกษ จ่าเอกสมควร สิงห์คำ นายอำเภอกันทรลักษ์ เป็นประธานเปิดงานโครงการส่งเสริมประเพณีบุญบั้งไฟ ประจำปี 2568 โดยมีนายนราวุฒิ กุลลา นายกองค์การบริหารส่วนตำบลบึงมะลู นำกำนันผู้ใหญ่บ้าน และประชาชนในพื้นที่ตำบลบึงมะลู 18 หมู่บ้าน นำขบวนบั้งไฟและขบวนประกวดตกแต่งบั้งไฟเอ้งาม และนางรำหน้าขบวนบั้งไฟเข้ามาร่วมพิธีจำนวน 18 บั้งไฟ ทั้งนี้เพื่อสืบสานและอนุรักษ์ฟื้นฟูประเพณีบุญบั้งไฟ เพื่อเสริมสร้างความรักความสามัคคีกันในการทำกิจกรรมร่วมกัน เพื่อปลูกฝังจิตสำนึกของเยาวชน ให้เห็นความสำคัญและรักบ้านเกิด เพื่อสร้างความเข้มแข็งในชุมชน และเพื่อเสริมสร้างขวัญกำลังใจให้เกษตรกรทำนาทำสวนทำไร่ นายนราวุฒิ กุลลา นายกองค์การบริหารส่วนตำบลบึงมะลูกล่าวค่ะว่า ในเดือนพฤษภาคมของทุกปีเป็นเดือนที่ใกล้จะถึงฤดูเกษตรกรรมทำนา ในห้วงนี้กำลังจะสิ้นฤดูแล้งและย่างเข้าสู่ฤดูฝน หมู่บ้านอากาศยังแห้งแล้งอยู่ฝนไม่ตก ทำให้ราษฎรในหมู่บ้านจัดประเพณีหนึ่งขึ้นเรียกว่าการขอฝน ประเพณีขอฝนแต่ละพื้นที่นั้นมีความแตกต่างกัน พื้นที่ในองค์การบริหารส่วนตำบลบึงมะลู ประเพณีการทำบุญบั้งไฟ ซึ่งเป็นประเพณีที่สืบทอดต่อกันมาแต่สมัยโบราณ ความเป็นอยู่ของคนในสมัยก่อนอย่างชัดเจน โดยเฉพาะการประกอบเกษตรกรรมของคนสมัยก่อน เป็นประเพณีที่มีความเชื่อในเรื่องของการขอฝน ทำให้ฝนตกตามฤดูกาล มีน้ำเพียงพอต่อการเพาะปลูก ซึ่งจะเป็นประเพณีที่จัดขึ้นก่อนฤดูการทำนา องค์การบริหารส่วนตำบลบึงมะลูได้ตระหนักถึงความสำคัญ ในการส่งเสริมทำนุบำรุงศาสนา อนุรักษ์ศิลปวัฒนธรรม และประเพณีท้องถิ่นอันดีงาม จึงได้ดำเนินการจัดงานโครงการประเพณีบุญบั้งไฟขึ้นในครั้งนี้ค่ะ